เอาไปเอามาหลายคนบอกว่าทำไมได้มาทำหมอลำนี่คือคำถามเป็น topic ของโซเชียลของหลายๆคนของวงการหมอลำที่หลายคนมาเป็นศิลปินหัวหน้าวงศิลปินนักร้องนักแสดงหรือว่าคนที่อยู่ใน วงจรคำว่าหมอลำเนี่ย
ผมขอพูดตรงนี้เลย
อยากพูดว่ามาเฮ็ดหมอลำได้จังไดเป็นคนอีสานบอกคือเป็นคนใส่เป็นคนภาคอื่นหรือถึงไม่มาทำหมอลำ
ผมบ่ได้ ทำหมอลำเหนื่อยมาก
อืม
หลายคนหลายชีวิตหลายตรรกะหลายทุกอย่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้มาทำก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปว่า
อืม
ผมเห็น ด้วยพื้นฐานของเราอ่ะ เราเห็นน้องๆมาอย่างเงี้ย เราเห็นน้องๆมา กระเป๋าใบเดียว มาแบบยังไม่รู้จุดหมายว่าฉันจะไปยังไงแบบไหน แล้วก็ผมเห็นการทำงานของเฮียพูดถึงอันนี้ผมบอกเลยนะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากเฮียหน่อยด้วย แกทำงานเป็นคนมี energy มาก energy ในการทำงานแกเยอะมากสองเห็นความตั้งใจของน้องๆที่เข้ามา มันทำให้เราอะ เลิกไม่ได้
อืม
เพราะเราบอกเฮียว่าเฮีย อย่าเอาผมพูดตรงๆเลยเฮียครับอยากได้เงิน เฮียอยากได้นายทุนไหมถ้าเฮียอยากได้นายทุนอ่ะ ผมยินดีที่จะร่วมหุ้นกับเฮียนะ
ไปช่วย
ไปช่วยเฮียนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดกันตรงๆนะฮะ
อ่า
แล้วอยู่ดีแกก็ทักหาเรานั่นแหละนี่คือจุดเริ่มต้นเลย
อืม อืมแล้วก็เลือกเป็นแลนด์มาร์กอยู่หม่องนี่34ไร่
อันนี้คือที่ผมเอง
34 ไร่ซื้อตั้งแต่ตอนไหนหรือว่า
อุ้ยซื้อได้ปี2 ปี
สวยมากคิดว่าสิมาเฮ็ดหมอลำเป็นบ่
ไม่ซื้อไว้ขาย
อ๋อเหรอ
ซื้อไว้ทำหมู่บ้านอ่ะซื้อไว้ทำหมู่บ้านแล้วกัน
อ๋อ 34ไร่ถือว่าใหญ่มากสุดท้ายเป็นแลนด์มาร์กหมอลำด้วยความตั้งใจ
ครับ
แล้วพี่หมอว่ายังไง
ตอนแรก แฟนผมไม่ตอนแรกแฟนเอาบอกไงแฟนผมกับว่าทำไมเธอต้องมาทำมันเหนื่อยเพราะเราไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยผมมีลูกด้วยนะครับผมก็ยังต้องดูแลลูกทำไมทุกคนบอกว่าทำไมไม่เห็นบอสอยู่วงเลยเพราะว่าผมอ่ะต้องดูแลกิจการดูแลออฟฟิศดูแลเรื่อง
อืม
ธุรกิจผมแล้วก็ผมมีลูกต้องดูแลลูกที่กรุงเทพส่วนมากผมก็อยู่กรุงเทพสังเกตผมจะอยู่กรุงเทพนะฮะ
อืม
อะไรต่อนะเมื่อกี้ถาม
เรื่อง ตรงนี้เป็นอย่างคือได้มาเฮ็ดหมอลำเพราะอีหยัง
ไม่เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
เรื่องที่ไง 34 ไร่อืม
อ๋อที่ใช่ไหม เฮียก็ถามว่ามีที่ไหมก็เลยว่ามีผมมีที่ผืนหนึ่งที่เหมาะมากอยู่ขอนแก่นก็เลยพาแกมาดูวันนั้นแกลงเครื่องมาผมก็อยู่ขอนแก่นพอดีก็พามาดูก็เลยตกลงที่จะทำกันนั่นแหละครับ
อืมซื้อ ที่ซื้อไปจะเฮ็ดหมู่บ้านจัดสรร
แมนครับแมน
เอาไปเอามาเนี่ยมาเฮ็ดเป็นแลนด์มาร์กหมอลำ
หมอลำครับ
ด้วยความแบบมักหมอลำอยู่แล้ว
ผมก็บอกเลยว่าพื้นฐานครอบครัวผมอ่ะคือหมอลำประเด็นมันคือจังซัน
มา อ๋ออันนี้ นี่แหละคนสงสัยว่าทำไมได้มาทำหมอลำนี่แหละคือเป็น เบาโสกันจังสันจังซี่สินะรวมไปถึงว่าเอ๊ะ คนที่เคยเป็นนักธุรกิจเนาะเหมือนทำได้หลายอย่างแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนอีสานคนว่าปีสารคามพี่หมอก็เป็นคนกาฬทรวิชัยเนาะไม่ใช่คนภาคอื่นเนาะก็มีแต่เฮียที่เป็นคนภาคกลางแต่ว่ามัน
แมนครับ
แนวบริหารไงมาบวกกับความชอบที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนอีสานพร้อมเด้
จริงครับ
ส่วนหนึ่ง
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยเลยเป็นการสร้างอาชีพจริงๆนะครับ ถ้า วันนี้ไม่มีอีสานนครศิลป์น่ะเกือบ300ชีวิตนะครับที่เขายังไม่มีงานทำอันนี้พูดเลย
กับบ่ฮู้ว่าสิไปอยู่วงใดแม่นบ่
แมนครับ อาจจะไม่ได้คุ้นชินกับหมอลำผมอาจจะไม่ได้คุ้นชินกับหมอลำแต่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า ฉาก อ่ะ มันดูแพงมัน grand มัน grand มันระยิบระยับ หลายๆคนมีน้องยูทูบเบอร์หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงเรื่อง chandelier ว่ามันจะโดนมันจะหล่นไหมอันเนี้ยเราที่จริง
ประดิษฐ์ที่จริงมันคือประดิษฐ์ขึ้นมา
มันประดิษฐ์ขึ้นมามัน
ไม่ใช่ของจริง
ไม่ใช่ของสำเร็จรูปนะครับซึ่งเราก็ได้คิดตรงจุดนี้แล้วเรื่องลมเรื่องมันจะหล่นไหมอะไรเงี้ย
ใช่ ถอดประกอบ
ที่มันเป็นการถอดประกอบนะครับ
แยกชิ้นได้ด้วย
แมนครับมันเป็นการเฮ็ดขึ้นมากให้มันดูคล้าย
คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ของจริง
ใช่
อันนี้คือส่วนหนึ่งหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่อีสานนครศิลป์สื่อนี่ที่หลายคนที่เปลี่ยนจากอีสานนิวเจน มาเป็นอีสานนครศิลป์หมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นซึ่งเป็นการบริหารงานโดยระหว่างเฮียหน่อยกับบอสโนตนี่หลายคนที่เห็นหน้าค่าตาแล้วคนว่าปีบัน
เฮียโนดกับซอหัน
<laughs> มันจอกขวางคำเนี่ยเนาะแม่นบ่ฮึ บ้านกองยาว
จอกขวางซื้อ
ตีมันคำเนี่ยมันอาศัย
จอกขวางคำอ่ะชื่อวงกองยาว
ออกกองยาวอ่ะฟ้อนกระโดดงามมาฟ้อนมากระโดด เป็น
ผลเบิ่งมือเบิ่งมือเบิ่งมือพี่น้องเบิ่งมือ
เออ
ก่อนมันหมอลำเนี่ยนี่
พูดน่ะ เออ
เบิ่งหมดอ่ะ
คือว่าสิเล่นตลก
เอาไปสิเรียนอยู่นั่นแหละครับ เข้ามาคือหมอลำน่ะทุกวงมันต้องมีเงินครับไม่มีเงิน
เฮ็ดยาก
มันเห็นบ่ได้แล้วซุมือนี่มันบ่แม่นว่าซอยกันต้องมาซอยกันขุดหลุมเทปูน พี่น้อง มันสิเปิดวงแล้วคันเฮามายังสั่นอยู่น่ะ มันบ่ทัน มันปี2022แล้ว
สมัยใหม่ยุคใหม่แล้ว
มันเป็นสมัยใหม่ยุคใหม่
ทุกอย่างใช้เงินหมดเด้
แม
ขนเสขนอหย่างก็ขนเนี่ยขนจักเส้นก็ต้องซื้อ
น คนก็ต้องซื้อสิไม่ลกน้ำเป็ดน้ำหานมันก็บ่ได้เด้ ฉะนั้นเฮาต้องคิดแบบไหมเฮาอย่าไปมอง อดีต
อืม
มันก็จะเป็นครูสอนเราว่า
อืม
เราต้องปรับเปลี่ยนตามกาลเวลานะ
แมน
คือคนเฮ็ดออนไลน์นี่แหละ
อืม
ตะกี้ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดออนไลน์ คือมันบ่มีออนไลน์แม่นบ่เพิ่นก็ยังบ่ได้ไปบุกออนไลน์ซุมื้อผู้ใดออนไลน์หมดเห็นบ่
อืม
เฮาต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย ครับ
นี่คือวิธีการคิดของ บอสโนตนะหนึ่งในผู้บริหารของหมอลำคณะอีสานนครศิลป์สุดยอดหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น
แม่นครับ ผม
อืม
กับพี่อาจจะแมนอยู่บ่ได้เป็น
เออ
บ่ได้เป็นครูหมอลำบ่ได้เป็นคนโน่นนี่นั่นแต่
อืม แต่ว่ามักกันบ่
เฮาก็มีใจมักหมอลำ
เคลื่อนว่าเสื้อสายเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เสื้อสายหมอลำบ้าปีปทุมเนี่ยนี่
บ่อยากให้มองว่าเป็นนายทุนนายทุนนี่ก็แม่นอยู่แต่ด้วยลึกๆที่เพิ่นจะมาลงทุนเพิ่นก็ต้องมีความมักก่อน
แมน
แม่นบ่ครับ
ถ้าไม่ใจรักทำไม่ได้หรอก
ใช
เพราะว่ามัน่ลำบากอีหลีชีวิตหมอลำเนี่ย
แม
แล้วกะ
่น
กว่าจะได้แต่ละงานจ้างเนาะ
ผมก็เลยอยากให้แฟนคลับทุกคน
ทุกคนเข้าใจ
ช่วยสนับสนุนวงอีสานนครศิลป์อาจจะเป็นวงน้องใหม่แต่เราก็พยายามปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ
อืม อืม
ให้ออกสู่สาธารณชนอ่ะให้มันดีมันอาจจะไม่เต็มร้อย คำติชมเขาก็มาแก้ไข คือผมมองว่า งานทุกงานที่เราลงมือทำอ่ะมันไม่มีอะไรที่
สักเซสเนาะ
รอให้ 100%แล้วค่อยไปโชว์มันไม่มีครับ มันจะมีปัญหาหมด พอมีปัญหาเสร็จปุ๊บอ่ะรับมีคำติชมเข้ากับคำติชมอ่ะมาแก้ไขว่าเออมันเป็นตามที่เพิ่นว่าบอ มันเขาเรียกว่าการพัฒนาเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้อง
อืม จนกว่าจะเป็นที่พอใจของทุกคนของเจ้าภาพเนาะเพราะว่าการมาเฮ็ดวงหมอลำคณะหนึ่งนี่มันซอยชีวิตคนหลายเด้เช่นแดนเซอร์อาจจะมีพ่อมีแม่ที่ต้องส่งเงินไปแม่นบ่ให้เขาได้
แม่นครับ แม่น แม่น
ลืมตาอ้าปากได้ให้เขามีอยู่มีกินได้นอกจากแดนเซอร์แล้วจะเห็นนักดนตรีคนหนึ่งมาเลี้ยงลูกอยู่หลังเวทีนะ
อืม
เออ
จังซั่นล่ะเห็นบ่
นะเอาลูกมาเลี้ยงอยู่หลังเวทีดิไม่รู้ชื่ออะไรพี่เต้ยหรือเปล่า
อืม
จังสิแหม่แล้วก็คอนวอยอีก costume อีกหลายชีวิตอีกเนาะรวมถึงศิลปินหมอลำอีกมีลูกมีเต้ามีพ่อมีแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเนาะอืม
พี่น้องครับผมอยากจะแชร์ความคิดหนึ่งให้พี่น้องฟังนะครับว่า คำว่าวงของนายทุนน่ะ
อืม
ผมบอกเลยว่าทุกวงอ่ะต้องมีเงินครับ อันนี้อยากให้ทุกคนน่ะเปิดใจ เปิดใจอ่ะครับว่า เขาก็ต้องกินต้องใส่คนในวงก็ต้องกินต้องใส่
แม่น
ถ้าเจ้าของวงอ่ะบ่มีเงิน
อืม
เขาสิเอาใส่มากินมาใส่คนในวงนะครับเขาสิเอาใส่มาซื้อกับข้าวให้
แม่น แม่น
ลูกน้องเขาโน่นนี่นั่นแม่นบ่ครับ
ต้องมีเงินต้องมีเงินทุนอย่างหน่อยอะ
มันต้องมีเงินทุนครับ
support เริ่มต้น
แม่นครับฉะนั้นผมว่าอยากให้ทุกคน โอเคอาจจะเป็นวงของนายทุนก็จริงอยู่แต่ว่าทุกอย่างต้องเดินด้วยเงิน
อืม แม่นสมัยนี้เด้
ซุมื้อนี้ว่าแต่รถหมุนนะครับมันต้องใส่เงินเหรอเด้
สตาร์ทรถออกจากสำนักงานนี่สิไปลำบานนี่ค่าน้ำมันต้องมีแล้วเนาะ
ฉะนั้นผมบ่แม่นผมก็เลยว่าอยากให้ทุกคนมามองแค่ว่าวงของนายทุนนะให้ทุกคนน่ะโฟกัสที่ผลงานดีกว่า
มองว่า และมองว่าเป็นวงของศิลปินทุกคนทีมงานทุกคนดีกว่า
ถูกต้องครับ
300เกือบ300เนาะ200กว่าเนาะ
เวลาเขาประชุมงานเนี่ยเขาจะประชุมกันหมดเลยเด้
อืมอืม แม่นแม่นไหม
เขาบ่ได้ว่าเฮ้ยฉันเป็นคนลงทุนบอสกับเฮียคนลงทุนต้องฟันโชะฟันไม่ใช่นะครับ พวกผมต้องรับฟังพวกผมต้องรับฟังคนที่มีประสบการณ์
รับฟัง
แม่เป้าแม่เนี่ยหรือทุกคนที่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยเรารับฟังหมดนะครับเราไม่ใช่ว่าโอเคเราเป็นนายทุนเราต้องฟันโชะโชะโชะ มันกับบ่แม่นเด้ครับเพราะว่าเขาต้องรับฟังคนนี้คนที่มีประสบการณ์เพื่อที่ออกผลงานอ่ะ ออกสู่สาธารณชนอ่ะ
อืม
ให้มันเป็นที่ยอมรับให้ทุกคนม่วน
อื ม
ให้ทุกคนอันนี้ที่สุดนะครับ
อืม จ้ะ บาดนี้อยากถามว่า หมอลำในดวงใจสมัยตะกี้แต่น้อยของบอสเนี่ย
อืม
เบิ่งคณะแรกเลยที่แบบหอบสาไปเบิ่งกับพ่อกับแม่เนี่ยสมัยตะกี้คณะใด
เสียงอีสาน
เสียงอีสานบ่
เพราะว่าผมอาจจะเกิดอยู่ในรุ่นเจนที่เป็นตลก
เออเออ อืม
สาวจันสีอมยิ้ม
อืม
ไอ้บุญสู้
บุญสู้
ปอยฝ้ายคำมอดยายจืนยายแหลมยายย่งเนี่ย
บอด ยุคที่โด่งดังของเสียงอีสานเนาะ
คือ ผมชอบมากแล้วก็เราแต่ก่อนมันจะมีวิดีโอ
วิดีโอซีดี
ถูกแมนวิดีโอกรหรือเป็นซีดี
เออ เออ
มันจะปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆเชื่อไหมผมดูหมดเลย
ป้า
แล้วเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่มักอันนั้นคือเบิงวงเดียวเลยตอนนั้น
ตอนนั้นคือยุคเสียงอีสานที่โด่งดังมากๆเลย
ถูกต้องมากมาก
ถือว่าเป็นกระแสเขาเจ้าเนาะตีกินพื้นที่เนี่ยเปิดทีวีเปิดวิทยุมีแต่เสียงอีสาน
มากครับมาก ถูกต้อง
ศิลปินในดวงใจแบบว่าอุ้ยมากหลายแบบ
แม่เย็น
ไม่เห็นจักรจันทร์ดาวไพเสียงอีสาน
ชักกระจันดาวไพเป็นคนที่ชอบแม่เย็นมากชอบเพราะว่าแม่เย็นล่ำเรืองอัน ทิดบุญสู้เนี่ยแหม
เออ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 
เออมักเล่าเล่นได้เออสาวจันสีเราเล่นแล้ว
สาจันสีป่ะ
เล่นแบบเอ้ยมันเออห้องก็เลยมาก็เลยจำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วห้องก็
สุดสุดตัวเนาะ อืม
อันนั้นคือเป็นความทรงจำที่แบบเกี่ยวกับหมอลำที่ดีครับ
อ๋อในยุคที่แบบว่าเจ้าของแบบว่า มีเงินมีทองมากมายเขาเคยคิดว่าเขาเคยไปเบิ่งหมอลำบ่ แบบว่าตอนที่เราทำงานแบบหนักมากสิ่งที่เราแบบ
เมื่อ5 ป
อืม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 
ี 5 ปี 6 ปีที่แล้วอ่ะเคยไปดูหมอลำ
เป็นขนาดไหน
น่าจะประถม
ประถมมันบ่
อยู่บ้านทุ่ม
มันทูบนี่เนาะสุดท้าย คือเขาอยากรู้ว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันเริ่มจากอะไร
ความใส่ใจ
ความเข้าใจ
ทำทุกอย่างให้ใส่ใจ ถ้าเราใส่ใจในธุรกิจของเราเราจะมองเห็นปัญหาหมดเลย
อืม อืม
แต่ถ้าเรามานั่งมัวโทษ โทษนั่นโทษนี่ เราจะไม่เห็นปัญหาในธุรกิจ แต่ถ้าเราใส่ใจปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยทำไมสมมติมีคนโทรมาจะจ้างเรา
เออ
บันี่เขาว่าจ้างเขาก็ถ้าเป็นผมก็จะมานั่งคิดว่า
เพราะอะไร
เพราะอะไรทำไมเขาไม่จ้างเราคุณภาพเรายังไม่ดีหรอ
อื ม อืม
หรือว่างานเราน้อยหรือว่าการตลาดเรายังไม่ดีเนี่ยผมก็จะมานั่งคิดอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่เราก็จะแก้ปัญหามันทีละจุดทีละจุดแต่ถ้าเมื่อไรที่คือผมจะเป็นคนไม่โทษคนอื่น
อืม
ผมจะเป็นคนที่ว่า ต้องใส่ใจก่อนต้องมองเห็นปัญหาก่อน เหมือนกับเฮากำเงินจะมาซื้อของเนี่ย
อืม อืม
ของมันดีบอ
อืม
ถ้าของเฮาบ่ดีเขากับบ่ซื้อ เฮาขาดตรงไหน ขาดแบบไหนผมจะเป็นคนแบบนี้
อืมจ้ะ
Key success ของผมคือความใส่ใจ
นอกจากนี้แล้วเขาเคยล้มเหลวบ่ในการเฮ็ดธุรกิจของเขาน่ะมีบ่มีอุปสรรคบ่ว่าเฮาสิแล้วก็แก้ปัญหาจั่งใดเนี่ย
มีครับ มีผม ธุรกิจที่ผม อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่า ผมนำเข้าสินค้าจากจีนแต่ก่อน
อืมอืม
วิขายดีมากนู่นนี่หลังบ้านกันนี่แพ็คของกันแบบจ้าละหวันนู่นเนี่ย
เออ
แต่พอมันปรับอัลกอริทึม เฟซบุ๊ก ปรับอัลกอริทึมใหม่โน่นนี่นั่นเราก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่เหมือนเดิม อ่ะเราก็แบกลูกน้องไม่ไหวเราก็แค่ปิดลงธุรกิจมันอยู่2อย่างครับถ้าไม่ไหวก็คือแค่ปิด
อืมอย่าฝืนแม่นบ่
แค่นั้น ไม่ฝืนอย่าไปฝืน
อ๋อ
ครับ
สุดท้ายนี่อยากฝากอีหยังกับแฟนเพลงแฟนหมอลำและก็คนที่ติดตาม ผ่านช่อง YouTube สถานีหมอลำเนี่ยรายการคุยข่าวที่เป็น Exclusive มือนี่อยากฝากอีหยังเป็นข้อคิด กับความสำเร็จของบอสโนตที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาเนี่ยเครื่องชีวิตเจ้าเนี่ยประสบความสำเร็จในการเฮ็ดธุรกิจมาเนี่ยจน มาจับหมอลำสุดท้ายเนี่ยเจ้าคิดว่าอีหยังคือความสำเร็จของเจ้า แล้วก็อีหยังคือบทเรียนของเจ้า
ผม หนึ่งสิ่งคือผมไม่รู้ว่าคำว่าสำเร็จความสำเร็จเนี่ยคืออะไรแต่ผมมองว่า
อืม
วันเนี้ย คนที่อยู่ข้างหลังผมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือลูกหรือแฟนอ่ะ คือทรัพย์สินที่ผมหาไว้ให้อ่ะ ยังอยู่ได้สบายแต่ผมเป็นอีหยังไป อันนี้ผมไม่ได้มองว่าผมสำเร็จนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึง Key Success ของผมก็คือผมบอกแล้วว่า1ความใส่ใจ2การมีบริวารดี โดยพื้นฐานของผมอ่ะผมชอบเป็นผู้ให้ มักเป็นผู้ให้ก่อน มักเป็นผู้ให้ยิบยื่นโอกาสให้ผู้นั้นยิบยื่นโอกาสให้ผู้นี้ แล้วก็ เวลาเฮาสิได้เวลาเฮาสิขอร้องจากเขาหรือว่าเนี่ยเขา
เออ
ก็สิเต็มใจเลยเฮา
จ้า
บริวารผมก็ต้องดีถ้าเขากินอิ่มนอนหลับ
อืม
เขาก็จะทำงานให้เราเต็มที่อันนี้คือหัวใจของผม นะครับ เพราะว่าหาไปได้หลายตายไปก็เอาไปนำบ่ได้
อืม
ถ้าเฮาให้พนักงานดูแลบริวารจังซี่ มันเป็นการที่ได้บุญเด้เขาก็สิได้ไปดูแลครอบครัวเขา
อืม อืม
เขาสิได้ใช้ชีวิตเขาผมสิสอนพนักงานผมเสมอว่าผมจะสอนพนักงานผมทุกครั้งบอกว่า
อืม
ถ้าวันไหนที่คุณมีความสุขแล้วคุณต้องหยิบยื่นให้คนรอบข้างด้วย
อืม
วันนั้นคุณถึงจะรู้สึกว่าคุณมีค่า ผมจะเป็นแบบนี้ครับ
สุดท้ายแล้วพี่น้องที่
ขอฝากก่อนไม่ได้ฝากอยู่ดิ
ฝาก เออเนาะ อ่ะ
ขอฝากแฟนคลับ ขอฝากแฟนคลับหมอลำด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานนครศิลป์หรือคนที่ชื่นชอบหมอลำนะครับอยากให้ทุกคนน่ะ ให้กำลังแรงใจแรงเชียร์แรงเชียร์แรงใจให้วงอีสานนครศิลป์ได้พิสูจน์ผลงานให้ทุกคนสนับสนุน
แม่น
เขาบอกอีหยังก่อนนะว่า บ่ดีก็อย่าฟ้าวให้ยังดีก็อย่าฟ้าวย่องนะ
เออ <laughs> ฮ้ายก็อย่าฟ้าวตีดีก็อย่าฟ้าวว่าเพิ่นว่าเนาะ
เห็นบ่อยากเว้า
ฮ้ายก็อย่าฟ้าวตีดีก็อย่าฟ้าวว่า
บ่เป็น นะครับให้เบิ่งไปให้ติให้ชมมีหยังแนะนำให้บอกนะครับเพราะผมก็เป็น
น้องใหม่ในวงการ
น้องใหม่ในวงการแต่
ลูกอีสานแล้วเนี่ย100%แล้วนะ
แมนแต่ก็อยากพัฒนาคุณภาพให้มันถึงใจสุคนนะครับว่าจะเป็นผู้ชมหรือว่า แฟนคลับอยากให้ออกมาให้มันดีที่สุดนะครับก็ขอให้สนับสนุน วงอีสานนครศิลป์ด้วยครับผม
รวมถึงศิลปินเนาะสุดท้ายนี่อันนี้คือการสัมภาษณ์พูดคุยรายการคุยข่าวเป็น exclusive พิเศษพร้อมคืนนี้ผ่านช่องยูทูบสถานีหมอลำโดยมีหันมุยโสสัมภาษณ์บอสโนตผู้บริหารร่วมกับเฮียหน่อยหมอลำคณะหมอลำอีสานนครศิลป์เป็นชื่อใหม่ในวงการหมอลำเป็นหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ฝากไว้ซ้ำนี่สุด
พ่อครับแม่ครับฝากในเรื่องครับอีสานนครศิลป์
<laughs> ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นะ